สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมาดูข้อดีของตัวนี้กันนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นแอร์วาล์วนะครับ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าตัวไล่อากาศออกจากท่อนะครับผมซึ่งพอติดตัวนี้แล้วมันจะดียังไงนะครับ เพราะถ้าเกิดติดตัวนี้นะครับ เวลาน้ำนะครับไหลมาตามท่อนะครับผมแล้วเราถึงจุดโค้งนะครับ ที่จะไปส่งตรงปลายทางนะครับ ก็จะมีตรงช่วงงอนะครับ แล้วก็ตรงช่วงบนเนี่ยนะครับ มันจะมีอากาศอยู่ข้างบนนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ติดตัวเนี้ย น้ำนะครับ ก็จะดันออกมาไม่เต็มนะครับทำให้แบบน้ำเบาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเราติดตัวนี้ไปแล้วอ่ะ มันก็จะทำให้อากาศนะครับออกมาจากท่อได้ ซึ่งถามว่าทำไมติดข้างบนนะครับ เพราะว่าตัวนี้ต้องติดข้างบนที่สูงนะครับ ถ้าเราติดตรงที่ต่ำๆนะครับ จะไม่มีผลอะไรนะครับ ก็จะส่งผลเสียด้วยซ้ำนะครับ นะครับ ซึ่งแอร์วาล์วตัวนี้นะครับ เราไม่จำเป็นต้องติดตัวเดียวก็ได้นะครับ ถ้าเกิดเป็นสถานที่กว้างๆนะครับ เราสามารถติดได้หนึ่งตัวสองตัวนะครับ แล้วแต่ตามที่เราสะดวกนะครับ ผม เพื่อจะไล่อากาศออกจากท่อนะครับผมนะครับ แต่อย่าลืมนะครับ เราต้องติดตรงที่สูงนะครับ ผม แล้วก็ใกล้นะครับ จุดงอของท่อนะครับ ผม เพื่อที่จะให้อากาศนะครับไล่ออกไป ส่วนวิธีการต่อแอร์วาล์วนะครับ ผมเราก็เดินท่อปกตินะครับ แล้วก็ไปตรงถึงทางโค้งนะครับ ที่เราจะ แยกท่อออกมานะครับ หรือลดท่อนะครับ แล้วก็ใช้สามทางนะครับแล้วก็ต่อตรงขึ้นมานะครับ ให้ใส่แอร์วาล์วได้ ไม่ว่าจะเป็นขนาดสี่หุนหกหุนหรือกี่นิ้วก็ได้นะครับผมก็วิธีการต่อก็ง่ายๆนะครับ สามารถใช้ได้หลายตัวนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูการใช้จริงกันเลยครับ อ่านะครับผมเดี๋ยวอันนี้ผมจะถอดเปลี่ยนนะครับ เป็นแบบไม่ใส่แอร์วาล์วนะครับ แล้วจะลอง test ให้ดูนะครับ จะดูว่ามันจะมีลมออกจากท่อไหมครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ อ่านะครับผมวันนี้ผมลองเปิดให้ดูนะครับ น้ำ นะครับ สังเกตได้ว่าจะมีลมนะครับ เมื่อกี้นี้นะครับ ปกตินะครับ นี่ก็ลมยังออกไม่หมดนะครับ ดูตามสายยางได้นะครับ นี่นะครับ จะเห็นได้ว่าเป็นลมอากาศนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูแบบที่ติดแอร์วาล์วกันเลยครับ นะครับผมเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนใส่เป็นแอร์วาล์วนะครับ นี่นะครับ ใส่เข้าไปเลย นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ นะครับผมวันนี้ตอนนี้ผมเปิดน้ำแล้วนะครับ ผม ก็จะเห็นได้ว่าไม่ค่อยมีอากาศผ่านมาเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ ดูที่สายยางนะครับ แทบจะไม่มีฟองอากาศเลยนะครับ ผิดไปจากอันเมื่อกี้เลยนะครับ ก็นี่นะครับ ข้อดีของแอร์วาล์วนะครับผม